หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของวิธีการพูดในการสร้างมิตรกันไปแล้วนะคะ9ข้อเราก็ยังมีอีก7ข้อที่ระมัดระวังไว้เลยว่าถ้าเราจะไปสร้างมิตรใหม่7ข้อนี้ห้ามทำเด็ดขาดนะคะอย่าไปใช้เพราะถ้าใช้เนี่ยมันจะทำให้มิตรหน่ายสหายหนีนะคะไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนไม่มีใครอยากคุยด้วยเราไปดูค่ะว่า7ข้อนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่1ลองสังเกตดูว่าในขณะที่เราคุยนี้เราครองบทสนทนาเกิน 50% หรือเปล่า นะคะในการที่เราไปคุยในแต่ละที่ต่างๆนานาเนี่ยลองอัดเทปก็ได้ ลองดูซิว่าสมมุติมีเพื่อนกันหลายคนเนี่ยมีเสียงของเราเนี่ยเกิน 50% หรือเปล่าเพราะนั่นกำลังจะบอกว่าอะไรคะ เรามัวแต่พูดเรื่องของตัวเองมันมีแต่ฉัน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 เว้นแต่ว่าเพื่อนบอกเฮ้ยแกเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิสมมุติเราเป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกเฮ้ยแกเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิแกเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรอันนี้เขาขอมาเราเล่าได้นะคะแต่ให้เราลองบ้างว่าสมมุติเราเล่าเรื่องของเราเยอะแล้วเฮ้ย ของแกมั่งสิฉันพูดเรื่องของฉันเยอะแล้วแกเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้แกเล่าเรื่องของแกมั่งอย่างนี้นะคะเพื่อนถึงจะยังอยากคุยกับเราต่อ1อย่าครองบทสนทนาเกิน 50% นะคะ2อย่าพูดแต่เรื่องของตัวเองนะมันลิงก์กันเนี่ยแหละค่ะอันแรกให้จับเวลาอันที่สองคือพูดแต่เรื่องของเราชีวิตฉันเป็นอย่างนั้นไม่ว่าชีวิตฉันจะดาร์กยังไงชีวิตฉันจะดียังไงพูดแต่เรื่องของตัวเองไม่เคยถามไถ่เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นยังไงบ้างเรื่องของเขาเป็นยังไงอันนี้ใครๆก็ไม่มีใครอยากคุยด้วยค่ะเพราะว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะเวลาที่ใครเขาอยากฟังหรืออยู่ด้วยธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะเวลาที่เขาจะฟังอะไรบางอย่าง มันต้องมีคำว่า what's in it for me หรือเกี่ยวอะไรกับฉัน มนุษย์จะมีคำนี้อยู่ในจิตเสมอค่ะจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเกี่ยวอะไรกับฉัน สมมติว่าคุณเล่าเรื่องสนุกตลกโอเคเกี่ยวกับฉันเพราะมันสนุกเพราะมันตลกเพราะมันอยากรู้อันนี้ฉันจะฟังเธอแต่ถ้าเรื่องที่ฉันไม่ได้อยากรู้เลยอ่ะ เธอเป็นอย่างนั้นลูกเธอเป็นอย่างนี้แฟนเธอเป็นอย่างนั้นเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ พอดูแล้วอาการที่ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันปุ๊บคุณจะทำให้คนอยากที่จะหนีหายจากคุณทันทีนะคะอย่าพูดแต่เรื่องของตัวเองจำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดแต่เรื่องตัวเองสมมุติคุณเล่าให้เพื่อนฟังจบให้จบเลยแล้วถามถึงของเขาบ้างโอเคนะคะ 3ระวัง Me Too Syndrome Me Too Syndrome คืออะไรคะเออาก็ฉันด้วยเออาก็ฉันด้วยเหมือนฉันเลยเหมือนฉันเลยนะคะใครเขาพูดกันโอ้ฉันไปเที่ยวที่นี่มามีความสุขมาก ปล่อยให้เขามีความสุขบ้างค่ะเฮ้ยฉันก็เคยไปที่น่าโอ้ตอนนั้นฉันก็ไปอย่างนี้อย่างนี้อู้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ระวังค่ะเวลาที่เขากำลังเล่าเรื่องเราต้องดูเขาต้องการอะไรอ๋อเขาต้องการแชร์ความสุขของเขาเรารับฟังได้ไหม เราอาจจะพูดเล็กๆว่าเราก็เคยไปดีๆนะฉันชอบเหมือนกันอันนี้ได้นิดๆแต่ไม่ใช่เอามาจนกลายเป็นตัวเมนนึกออกไหมคะเราต้องดูว่าเวทีเนี้ยใครเป็นตัวเมน ตอนนี้เวทีเนี้ยเราเป็นตัวประกอบเราก็ต้องเป็นตัวประกอบบ้างมันจะเป็นตัวเมนตลอดเวลาไม่ได้นะคะถึงเวลาของเราเราเป็นตัวเมนเราค่อยเล่าเรื่องของเราแต่ตอนนี้มันเป็นของเขานะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องเศร้าก็ตาม มีครั้งหนึ่งนะคะครูเงาะนะคะ หมาตายหัวก็เสียใจมากนั่งร้องไห้เนี่ยหมาตาย มีคนรู้จักของหัวคนหนึ่งเข้ามานั่งคุยด้วย ของฉันก็ตายฉันก็เคยเป็นเสียใจแล้วร้องไห้หนักมาก แล้วของเขาตายไปแล้ว4 ปีของเราสดๆเลยแผลสดเลยอีแผลสดต้องแปะแผลตัวเองก่อนแล้วมานั่งปลอบอีกคนแผลแห้งแล้วนะคะหมาเขาอาจจะไปเกิดหลายรอบแล้วนะคะแต่เขาเอามาเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสปอตไลท์ย้ายที่ทันทีเลยนะคะอันเนี้ยมันเลยทำให้เพราะอะไรรู้ไหม คนเขากำลังรู้สึกคุณต้องอนุญาตให้เขาได้รู้สึกก่อน เมื่อคนกำลังรู้สึกแล้วคุณไม่อนุญาตให้เขารู้สึกอย่าไปรู้สึกแบบนั้นเลยอย่าไปรู้สึกแบบนี้เลยอันนี้คือพัง rapport สุดๆเลยนะคะห้ามทำเด็ดขาดนะคะอย่ามาเป็น Me Too Syndrome นะคะ ข้อที่4นะคะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยคือการปล่อย energy ลบนะคะหรือพลังงานลบออกไปไม่ว่าจะเป็นการพูดเรื่องนินทาคนอื่นพูดเรื่องลบๆขัดคอนะคะหรืออาการไม่หรอก ระวังนะคะ4อาการนี้ห้ามใช้เลย ขัดคอ เขาเล่ามาไม่ใช่อย่างนั้นโอ้โหอันนี้คือการ เสียเกียรติของคนคนนั้นมากๆเลยนะคะถ้าเกิดสมมติเขาพูดผิด ถ้าเขาพูดผิดแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรไม่ได้ทำให้ใครเสียหายปล่อยเขาไปเถอะค่ะแล้วเราไปอาจจะไปกระซิบบอกเขาข้างหลังเองก็ได้ไม่ใช่ไปขัดเขาตรงหน้าว่าไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นโอ้โหเราเป็นใครเราเป็นศาลยุติธรรมหรือไงที่จะต้องบอกว่าอะไรคือถูกหรืออะไรคือผิดถูกไหมคะเนี่ยอันนี้เสียเพื่อนกันไปเยอะต่อเยอะเลยนะคะฉะนั้นระวังการขัดคอนะคะสองพูดแต่เรื่องลบๆเจอกี่ทีก็โอ้โหชีวิตนี่มัน dark เหลือเกินนะคะโอ้ชีวิตมันเศร้า นั่นมันไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีนะคะชวนคนนินทาอีกข้อที่3นี่อีนั่นมันเป็นอย่างนี้อีนี่มันเป็นอย่างนั้นคนก็จะดึงดูดแต่คนแบบ energy ไม่ดีเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะอันนี้ต้องระวังและอันที่4คือคำว่าไม่หรอก สมมุติใครกำลังแบบเสียใจไม่หรอก มันไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะเขากำลังโกรธอยู่ไม่หรอกหรือเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่า แล้วเรารู้จริงไหม ถ้าไม่รู้จริงว่าเขาคิดยังไงอย่าเพิ่งไปไม่หรอกเพราะทันทีที่เราใช้คำว่าไม่มันเป็นการสร้างในจิตใต้สำนึกในการสร้างกำแพงเห็นไหมคะเราจำได้ไหมที่เราพูดให้เขาพูด say yes ใช่ไหมใช่ไหมในตอนที่สร้างมิตรถ้าเราสร้างศัตรูก็คือไม่ไม่ไม่ ระวังนะคะคนบางคนเนี่ยติดคำว่าไม่ติดปากเลยจะพูดอะไรขึ้นด้วยคำว่าไม่ไว้ก่อน มันมาจากอะไรรู้ไหม มันมาจากจิตใต้สำนึกของเราที่เรากลัวคนไม่ยอมรับเรา กลัวตัวเองเป็นคนผิด กลัวตัวเองเก่งไม่พอ จึงใช้คำว่าไม่เป็นตัวสกัดกั้น นะคะครูเคยมีคนที่ เคยเจอนะคะคนที่พูดทุกคำไม่ไม่ทั้งที่เห็นด้วยนะเช่นอย่างสมมุติคนหนึ่งคนบอกมาว่าเนี่ยนะ เราไม่ควรไปทะเลแล้วเราไปทะเลมาทุกปีเลย outing ปีนี้เราควรไปภูเขาบ้างไม่คือ ทะเลเนี่ยมันร้อนแล้วมันซ้ำซากอ่ะ มันไม่ควรไปอ้าว เอ๊ะเมื่อกี้ฉันก็บอกว่าไม่ควรไปทะเลไปภูเขาแล้วเขาบอกไม่ทำไม เขาจะชอบให้ทุกอย่างมันเป็นความคิดของเขา เข้าใจไหมคะงั้นเราเองระวังใครจะเป็นอย่างนั้นเราก็แค่เข้าใจอ๋อเขาแสดงว่าเขาขาดกลัวว่า เขาจะดูไม่เก่งหรืออะไรอันนี้เราก็มีไว้เข้าใจแต่เราต้องไม่ใช่คนนั้นต้องไม่ใช่คนที่ขึ้นด้วยคำว่าไม่ไม่ไม่ตลอดเวลานะคะเพื่อนพูดอะไรมาไม่หรอกไม่จริงหรอกแล้วขัดความรู้สึกคนเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ได้เลย นะคะหรือที่เราเรียกว่า break rapport นะ rapport เราเรียนไปแล้ว break rapport ก็คือ ไม่หรอกมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเธอรู้สึกเอ้ยมันเธอไม่ต้องเสียใจขนาดนั้นหรอกไม่ต้องร้องไห้หรอกนะสมมุติมีคนตายญาติเขาตายเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคนเราเกิดมาก็ต้องตายเขารู้มะ นึกออกไหมคะเขารู้เขาไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวานเขารู้แหละว่าคนเราเกิดมาก็ต้องตายแต่มันใช่เวลานี้ไหมที่เราจะต้องไปสั่งสอนเขานะคะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยคือการไปบอกเขาว่าไม่ต้องรู้สึกแบบนั้น ให้เขาได้รู้สึกค่ะเอ้ยฉันเข้าใจที่เธอเสียใจฉันเข้าใจเลยว่ะฉันเข้าใจ ให้เขารับรองความรู้สึกของเขาไปนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการไปบอกว่าเขาเป็นคนไม่ดียังไง นะคะตรงข้ามกับที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อครู่ค่ะเธอนี่เป็นคนคิดมากนะเธอนี่เป็นคนที่ งี่เง่านะคำพวกนี้นี่ไม่ต้องสืบเลยนะคะมิตรหน่ายสหายหนีแน่นอนนะคะการที่เราไปส่ง energy ลบๆกับเขาระมัดระวังคำพูดของเราค่ะถ้าเกิดเขาพูดถ้าเขาเป็นคนคิดมากสมมุติเราเขาเป็นคนคิดมากหนูไม่อยากให้เขาคิดมากทำยังไงคะเราอาจจะช่วยเขาให้คำแนะนำเขาในลักษณะของการโค้ชก็ได้นะคะ ครูจะมีสอนไว้อีก topic หนึ่งเลยเรื่องของการโค้ชการสอนคนที่กำลังจมทุกข์เนี่ยเราจะทำยังไงนะคะเบื้องต้นเราก็อาจจะบอกว่าเธอรู้สึกยังไงเหรอเธอเป็นยังไงแล้วเธออยากให้มันเป็นยังไงเหรออย่างนี้ได้ ไม่ใช่ไปบอกเธออย่าไปคิดมากสิโอ้โหอันนี้นะคะผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าบางคนถึงกับ ไม่คุยกับใครเลยเพราะรู้สึกว่าคุยไปแล้วไม่มีใครเข้าใจเขามีแต่คนคอยที่จะมาแนะนำเขาบอกเขาว่าเขาต้องทำยังไงยังไงสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันผิดเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลยนะคะข้อ5คือคำว่าเกินไป เกินไปคืออะไรก็ไอที่เรียนมาเนี่ยค่ะไอข้อ9ข้อที่อยากที่จะให้กับคนอื่นแต่ถ้าอะไรที่เกินไปอันนี้อันตรายนะคะยิ้มเกินไหว้เก่งเจอไหว้ตลอดเลยค่ะค่ะค่ะจนมันเกินนะคะจนทำให้คนอึดอัดนะคะหรือ ไปพูดแต่เรื่องของเขาแล้วเธอเป็นไงชีวิตของเธอเป็นไงชวนคุยกับเขาแล้วเขาไม่ได้อยากคุยด้วย คนบางคนเนี่ยสมมติเราไปชวนคุยกับเขาแล้วเขาปิดเขาถามคำตอบคำถามคำตอบคำแปลว่าเขาไม่ได้อยากคุยเราก็ต้องปล่อยเขาแล้วเราค่อยไป make friend ไปชวนคุยกับคนที่ เขาอยากคุยกับเรามากกว่ามันมีอยู่แล้วค่ะแล้วคนบางคนเขาก็มี issue ของเขาเราก็ต้องปล่อยวางต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็นนะคะคอยลองสังเกตดูลองทำ9ข้อก่อนถ้าทำไม่ครบเอ๊ะข้อนี้เพิ่งทำไป3ข้อเองแล้วบอกไม่เห็น work ไม่ได้นะคะทำ9ข้อแล้วแล้วก็ยังไม่ work อันนี้เราค่อยๆถอยออกมาแสดงว่าเขาก็อาจจะไม่ได้อยากมีเพื่อนคนแต่ละคนเขาก็มีโลกส่วนตัวหรือที่มาที่ไปของชีวิตไม่เหมือนกันเราอย่าไปยัดเยียดนะคะความเป็นเพื่อนให้กับเขาฉันจะยัดเยียดความเป็นเพื่อนให้กับเธออะไรเงี้ยเขาอยากได้หรือเปล่านะคะเราให้เขาได้เขาไม่รับเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราโอเคไหมคะงั้นอะไรที่มันเกินไปให้คนเยอะเกินไปเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วในคลิปของเรื่องของการเป็นผู้ให้ที่มากเกินไปนะคะ สิ่งที่หรือการไปขอคำแนะนำนะคะขอบ่อยๆมันสร้างความรำคาญได้ แล้วก็การให้ไอ้คำว่าให้เนี่ยให้คำแนะนำคนอื่นก็ถือว่าเป็นการให้แต่ถ้าให้มากเกินไปโดยเฉพาะการแนะนำอันนี้เป็นการพาให้คนออกจากชีวิตคุณเลย นะคะการที่คุณไปบอกว่าเธอต้องทำอย่างนี้สิเธอต้องทำอย่างนี้ มันทำให้คุณไปกดให้คนฟังรู้สึกเล็กลงเพราะทันทีที่คนเป็นคนสอนโดยที่เขาไม่ได้ขอนึกออกคะนึกออกไหมสมมติครูมีอาชีพเป็นครูครูสอนได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพแต่คุณไม่ได้มีอาชีพเป็นครูหรือต่อให้คุณมีอาชีพเป็นครู แต่มันไม่ใช่เวลาของการสอนก็ไม่ใช่คุณจะสอนได้นะคะเช่นสมมติวันนี้ครูเดินไปกับลูกศิษย์ไปช้อปปิ้งกัน แล้วก็คุยเล่นกันสนุกสนานลูกศิษย์ครูไปซื้อของที่มันไม่ถูกไม่มันเขาเรียกอะไรอะซื้อทำไมฟุ้งเฟ้ออย่างเงี้ยนะคะ แล้วเต็มที่เลยนะครูก็จะถามเฉยๆว่า ซื้อไปนี่ใช้ใช่ไหม ใช้แหละครูแล้วแต่ ชีวิตเธอ เต็มที่แค่นี้เลยนะคะไม่ใช่แบบเธอต้องรู้นะว่าการซื้อไปแล้วเธอเอาไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วเธอไม่ได้ใช้ของมันสิ้นเปลืองนะแล้วเธอเอาไปเนี่ยเงินแทนที่จะเอาไปเก็บสร้างเนี่ยไปแยกไว้มันใช่พื้นที่ไหม มันใช่เวลาไหมกลายเป็นว่าเด็กแทนที่จะอยู่ด้วยกันเป็นมิตรกันกลายเป็นโอ้ไม่เอาแล้วไม่อยากไปเดินกับครูเงาะแล้วน่ารำคาญสอนอยู่นั่นแหละใช่ไหมฮะอะไรที่มันเกินไปมันจะทำให้คนต้องการหันหนีจากเราทั้งสิ้นค่ะนั้นมันคือคำว่าพอดีนะคะพอดีวัดอย่างไรก็คือลองดูนะคะด้วยความปรารถนาดีเป็นพื้นฐานให้ไปพอดีพองามจากใจที่อยากจะให้จริงๆแล้วก็ถอนออกมาแล้วก็ปล่อยวางเป็นเมื่อเราทำไปแล้วเต็มที่แล้วด้วยจิตที่ดีแล้วแล้วถ้าเกิดผลมันออกมาบวกหรือลบเราก็ต้องยอมรับจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นข้อ6นะคะมาถึงข้อ6ก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟที่ ถ้าเรายังไม่รู้จักไม่สนิทอย่าชวนเปิดประเด็นเหล่านี้นะคะศาสนาการเมืองเรื่องส่วนตัว3อย่างนี้นะคะเรื่องเซนซิทีฟเลี่ยงได้เลี่ยงเลยศาสนาการเมืองเนี่ยนะคะถ้า เรา ขนาดสนิทกันนะ ขนาดสนิทกันถ้าเห็นต่างกันเนี่ยบางทีทะเลาะกันเป็นเอาเป็นเอาตายเลยนะคนในครอบครัวแฟนกันพ่อแม่ลูกทะเลาะกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ ถ้าจะต้องพูดจริงๆสมมุติว่าอย่างครูเนี่ยครูเคยมีโอกาสแชร์ในเรื่องพวกนี้ อันนั้นครูมีเจตนา ต้องยอมรับผลเลยว่าเดี๋ยวมันจะต้องเจออะไรตามมาแน่ๆ นะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้รอรับผลหรือคุณไม่ได้พูดเพื่อเขาเรียกว่า greater good อ่ะพูดไม่ได้พูดเพื่อ เป้าหมายสูงสุดอะไรที่มันใหญ่กว่านอกจากแค่ต้องการให้เขาเปลี่ยนมาเชื่อตามเราอันนี้อย่าไปพูดเลย นะคะนั้นณวันที่ใครที่จะต้องพูดเรื่องนี้มันจะต้องมีการ เสียสละอะไรบางอย่างเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าบางอย่างเพื่อที่จะเลี่ยงไม่ให้เกิดบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่คุณต้องยอมรับผลพลอยได้นะว่าคุณจะได้อะไรตามมาด้วยฉะนั้นถ้าเป็นคนที่เพิ่งรู้จักศาสนาการเมืองเรื่องส่วนตัวห้ามชวนคุยเรื่องส่วนตัวนี่คืออะไร เรื่องส่วนตัวก็คือ หนึ่งเลย เงินเดือนเท่าไหร่ นะคะ ชีวิตปมวัยเด็กของเธอเป็นยังไง มีแฟนหรือยัง ถ้าไม่อันนี้ต้องใช้เวลาเลยนะคะไม่ควรเป็นบทสนทนาแรกๆในการชวนคุยนะคะ มีแฟนหรือยังทำงานที่ไหน หรือ เมื่อไหร่จะแต่งงาน มีลูกหรือยังถ้าเกิดจะต้องถามอันนี้จริงๆต้องคุยกันไปสักระยะหนึ่งแล้วก็แชร์เรื่องของเราก่อนว่าเนี่ยเรามีลูกแล้วโทษนะคะไม่ทราบมีหรือยังนะคะอ๋อไม่มีค่ะหรือเธอแต่งงานหรือยังบางคนเขาถือนะบางคนเขาแบบเซนซิทีฟอะมันไม่ใช่เรื่องที่เธอจะต้องมารู้เรื่องส่วนตัวของฉันอันเนี้ย ไม่เอานะคะอย่าไป บางทีไม่รู้อะไม่รู้จะคุยอะไรก็ถามเขาไปเยอะเลย ทำไมไม่แต่งงานล่ะทำไมอย่างนั้นล่ะมันดูกลายเป็นไปจุ้นจ้านเรื่องส่วนตัวของเขามากเกินไปเงินเดือนอันเนี้ยเรื่องพวกนี้เป็น common sense นะคะเลี่ยงได้ให้เราเลี่ยงไปเลย และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายที่ต้องระมัดระวังในการเอาไปสร้างมิตรนะคะ เลี่ยงการตีสนิทเกินไป บางคนไม่รู้โอ้โหอยากเป็นคนที่มีมิตรเยอะเห็นคนนั้นเขาเป็นคนสนิทกับคนเป็นคนพูดจาเฮฮาอยากเป็นมั่ง นะเราเป็นคนเงียบเราต้องลองเป็นคนอื่นดูมั่งมันไม่ใช่ไง บางทีเราไม่ได้ต้องการคนพูดมากทั้งโลกหรอกมันอาจจะต้องการคนเงียบในกลุ่มบ้างนะคะซึ่งต้องเงียบเพราะเราเป็นผู้ฟังไม่ใช่เงียบเพราะกลัวด้วยนะแต่สำคัญการชวนคุยก็ต้องห้ามชวนคุยเพราะกลัวไม่เป็นที่รักเพราะลักษณะแบบนี้จะชอบมาในลักษณะตีสนิทเกินไป เขายังไม่ได้สนิทกับเราเลยอะ บางทีเข้าไปเล่นใหญ่เกินเฮ้ยเป็นไง ฉันรู้จักเธอเหรอ คนบางคนเขาถือตัวนะเขายิ่งผลักออกเลยนะยิ่งคุณไปพยายามเข้าไปบางคนไปปล่อยมุกอะไรก็ไม่รู้ผิดที่ผิดเวลาผิดกาลเทศะไปปล่อยมุก ผิดจังหวะ แต่พยายามอ่ะอยากเป็นคนให้เขายอมรับอ่ะก็ไปปล่อยมุกแล้วพอปล่อยไปแล้วเจือน นะคะเป็นมุกที่ทำให้วงแตกอย่างเงี้ยไปเป็นมุก negative มุกเชื้อชาติชนชาติมุกที่ทำให้ คนฟังรู้สึก negative อะไรแบบนี้ค่ะนั่นยิ้มเหรอสาบานนะว่านั่นยิ้มว่านั่นฟันหน้าหรือเล็บหมามีนะคะครูเคยได้ยินนะคะคนบางคนไปพูดอย่างเงี้ยเพื่อนยิ้มมาแล้วเพื่อนฟันไปบอกว่าฟันหน้าหรือเล็บหมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้สนิทกันเลยแล้วคนนั้นหันกลับไปตอบว่าไงไหมคะ สนิทกันเหรอ โอ้โหเจือนเลยนะแล้วคนนั้นน่ะคือก็ไม่ได้เจตนาไม่ดีหรอกนะแต่ไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้คนสนิทกับเราก็เลยไปใช้วิธีการตีสนิทไปปล่อยมุกแล้วมุกก็เป็นมุก negative อีกผิดผิดและผิดนะคะถ้าอะไรจะออกจากปากให้มันคำบวกบวกไว้ก่อนไม่รู้จะพูดอะไรให้พูดบวกถ้าพูดบวกไม่ออกให้เงียบแล้วฟัง ดีกว่าที่เราจะไปพูดอะไรลบๆคำอีกคำหนึ่งที่คนชอบเอาไปใช้กันแล้วคนเขาจะถือคือคำว่าเนาะ เนาะ สมมุติเซลล์บางคนเนี่ยยืนขายให้ลูกค้าอันเนี้ยเนาะก็อันเนี้ยค่ะพี่ก็ทำอย่างเงี้ยเนาะเนาะเนาะแล้วลูกค้าบางคนเขาก็รู้สึกฉันสนิทกับเธอเหรอ ก็มีนะคะครูเคยเจอผู้หญิงคนนึงเล่าให้ฟังว่ามีเซลล์โทรมาแล้วพูดคำว่าเนาะเนาะแล้วผู้หญิงนี้บอกว่าไงมะ แค่มึงเนาะกูก็อยากจะวางหูกับมึงแล้วพูดคำนี้เลยนะคะครูก็แบบ คือตัวครูก็ไม่ได้ถืออะไรครูเวลาใครมาพูดเนาะเนาะเนี่ยตัวครูก็จะรู้สึกนิดนึงว่าแบบ เขาคงอยากตีสนิทบ้างเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรแต่มันมีคนบางคนที่เขาถือตัวมากขนาดนั้นก็มีฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออย่าลืมค่ะแรปพอก่อนคู่คนที่เราคุยด้วยเขามาด้วยทีท่าของความเป็นคุณหญิงคุณนายคุณจะไปเนาะเนอะใส่เขาไม่ได้คุณก็ต้องให้เกียรติค่ะอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าว่าอย่างนี้เดี๋ยวหนูดูให้นะคะเดี๋ยวนี่จัดการให้นะคะอันนี้ก็คุณก็ต้องให้ตามที่ คู่สนทนาของเราเนี่ยเขาต้องการนะคะนั้นต้องระมัดระวังนะคะอย่าไปตีสนิทอย่าไปแบบเล่นหัวไปแซวเขาค่อยๆดูกันไปแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเข้ามาหาเราแล้วเขาเป็นคนแบบโอ้โหตีสนิทมาเลยแล้วเราก็โอเคเฮ้ยรู้สึกสบายใจเราก็สนิทกับเขาได้เลยก็คุยเล่นกับเขาเขามาแซวมาเราแซวกลับอันนี้ทำได้ไม่ผิดเลยนะคะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยส่งความสนิทสนมใจมาให้กับเรามากน้อยแค่ไหนถ้ายังไม่มากก็ใช้วิธี9 สเต็ปที่ครูบอกไปทีละนิดทีละนิดก่อนก็จะช่วยได้ค่ะ